พวกคุณเคยทำความผิดกันไหม ไม่ว่าจะกับคนใกล้ตัว เพื่อน คนรัก หรือแม้แต่กับคนในครอบครัวอย่างเช่นแม่ ซึ่งที่กล่าวมาทั้งหมดคุณอาจจะไม่มีแม้แต่อย่างเดียว แต่ไม่เป็นไรคุณมีผม โดยความผิดที่คนเราเคยทำจะคอยติดตัวคุณไปเสมอ และจะเปลี่ยนแปลงคุณให้ดีขึ้น ไม่ก็แย่ลง พฤติกรรมและอุปนิสัยที่ถูกหล่อหลอมขึ้นผ่านการศึกษา สภาพแวดล้อมที่เติบโตและการเลี้ยงดู จะเป็นตัวกำหนดบุคลิกของคนคนหนึ่งว่าจะดีแค่ไหน เพราะบางทีถึงแม้เราจะเกิดเป็นคน แต่เราก็สามารถเติบโตกลายเป็นสัตว์ได้ เชกเช่นชีวิตที่ทุกอย่างดีหมด มีงานดี ครอบครัว บ้าน รถ ทุกอย่างพร้อม แต่คุณลืมไปอย่างหนึ่ง คุณยังเก็บมันไว้ คุณยังไม่ได้ลบมันออกจากเครื่อง สิ่งสิ่งนั้นเหล่าเกมหมาที่คุณยังไม่ uninstall สักวันหนึ่ง มันอาจจะเปลี่ยนคุณให้กลายเป็นหมา สวัสดีพบกับผม Hererm และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผมจะต้องออกไปเผชิญหน้ากับอารยธรรมชั่วร้ายที่พร้อมจะกลืนกินมนุษยชาติ นั่นคือการเปิดกาชา การกระทำที่ต้องใช้ความกล้าและความสามารถในการควบคุมตัวเอง เพื่อไม่ให้ถูกพลังมืดจากต่างมิติเข้าครอบงำ ก่อนมือของเราจะขยับไปเอง ไม่ว่าจะหนุ่มหล่ออกใหญ่หรือสาวใจโอฬารที่นอกจากจะดูใจกว้าง ก็เริ่มจะเหมือนคนพิการเข้าไปทุกที และแน่นอนว่าคนอย่างผมที่มีความอดกลั้นสูง ต่อให้กาชาหน้าตู้เป็นใครก็ไม่สามารถทำอะไรผมได้ แต่โฮชิโนะกับชิโรโกะเทเลอร์นั้นจำเป็นต่อเนื้อเรื่อง ดังนั้นมันไม่ใช่กิเลส แต่เป็นปัจจัยสำคัญในการดำเนินชีวิต ยอดเยี่ยม ถึงผมจะมีดวงเหมือนกับปี สองพันยี่สิบสี่ แต่อย่างน้อยผมก็ยังมีอิโอริ ไม่เหมือนกับเดิร์ฟ ชายผู้มีครอบครองทุกสิ่งอย่าง แต่ถึงกระนั้นตั้งแต่เกมเปิดจนถึงตอนนี้ก็ไม่สามารถมีอิโอริในครอบครองได้ และถึงแม้ว่าอิลิกมาบอลและเอเลบของเดิร์ฟจะมากพอทำอิโอริห้าดาวปืนสามตัวที่ สามสิบ ได้ แต่ด้วยความที่เป็นเดิร์ฟ การให้เกียรติเด็ก คนแก่ สตรี และคนดำอย่างเท่าเทียม คือจุดแข็งของเขา ดังนั้นหากอิโอริไม่มาเอง เขาก็จะไม่บังคับ ไม่ต้องห่วงไปเดิร์ฟที่รักของพวกคุณยังอยู่ดี กินดี สุขภาพแข็งแรง ถือแส้รอพวกคุณอยู่เสมอที่ใต้ท้องเรือ กลับมาก่อน ณ ตอนนี้ผมมีเรื่องราวของเด็กสาวที่ทำความผิด ทั้งๆที่ลึกๆ พวกเธอเป็นคนที่มีจิตใจงดงาม แต่ด้วยความอ่อนต่อโลกทำให้พวกเธอถูกชักจูงและเอาเปรียบด้วยความไร้ประสบการณ์ และความผิดที่พวกเธอได้ทำ ถึงจะหนักหรือเบาแค่ไหน ผมจะทำเป็นมองไม่เห็น เพราะพวกเธอยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำ และเลือกที่จะใช้ชีวิตต่อไปอย่างยากลำบากเพื่อไถ่บาป ทั้งๆที่ความจริง พวกเธอเป็นเพียงเหล่าเด็กน้อยหลงทางที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ และพวกเธอสมควรได้รับโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ นี่จะเป็นเรื่องราวว่าผมจะทำให้พวกเธอมีความสุขได้หรือไม่ ซึ่งพวกเธอคือนักเรียนของอาเรียส ที่ถ้าพวกคุณเล่นเนื้อเรื่องหลักมา คุณจะรู้จักพวกเธอ แต่ถ้าไม่ ตอนนี้พวกคุณรู้จักแล้ว ประกอบด้วย โจมาม่าซาโอริ หัวหน้าทีม squad สาวหล่อผู้เป็นดังพ่อและแม่ของอาเรียส มีจิตใจไร้เดียงสาราวกับเด็กเพิ่งเกิด สวนทางกับขนาดร่างกาย อาซึโกะ เธอเป็นเจ้าหญิง ใช่ เธอเป็นเจ้าหญิงคนเดียว และพวกคุณมีหน้าที่รักษาไม่ให้สายเลือดของเธอหายไปด้วยการมิซากิ สาวคูตาปาตาย ผู้เป็นอดีตไอดอลแต่ซึมเศร้า ย้ายเธออยู่คนเดียวไม่งั้นเธอจะ roleplay เป็นนกพิราบ และฮิโยริสาวน้อยตัวใหญ่ใจเล็ก ผู้พกเสบียงของอาเรียทั้งหมดไว้กับตัวเอง เป็นคนคิดลบ และคนคิดลบ และคิดลบ แต่เดี๋ยวก่อนนะ รอดไป ซึ่งต้องขอย้อนความไปคลิปวัวใครคลิปก่อน ลาบุสมาชิกแก๊งหมวกกันน็อกได้ทิ้งท้ายไว้ว่าแก๊งหมวกกันน็อกจะมีการจัดปาร์ตี้ริมหาด ส่วนนี้สำคัญและจำเป็นต่อเนื้อเรื่อง หากยังไม่ดูพวกคุณควรกลับไปในอดีต กลับมาณปัจจุบัน ตอนนี้พาร์ทไทเมอร์ปริศนาเอสที่ออกทำพาร์ทไทม์แบบไม่เลือกงานไม่ยากจน โดยหวังว่าจะไม่โดนหลอกไปทำงานที่ไม่ได้เงินอีก ซึ่งผมละสงสัยว่าเธอได้มีที่พักไหม ได้ดูแลตัวเองหรืออาบน้ำบ้างหรือเปล่า ซึ่งตอนนี้เธอทำงานให้กับแก๊งหมวกกันน็อกแต่เงินที่เธอได้มันก็น้อยเกินไปสำหรับการจะอยู่รอดในสภาวะเศรษฐกิจณปัจจุบันเหมือนกับพวกเราทุกคนตรงนี้ที่ต่อให้ทำงานทางชีวิตก็ยังไม่พอแม้กระทั่งจะซื้อรองเท้าใส่
Can I have some shoes?
แต่ไม่ต้องห่วงในความมืดย่อมมีแสงสว่างเสมอเพราะแม้จะอยู่ในช่วงเวลาอันยากลำบากแต่นายจ้างก็มีความเป็นมนุษย์และได้แนะนำงานให้ซัดจังไปเป็นการ์ดของดีเจผู้มีชื่อเสียงที่สุดในตลาดมืดณเทศกาลของแก๊งหมวกกันน็อกซึ่งซาโอริกับงานคุ้มกัน วี ไอ พี ดูจะเป็นของถนัดคู่กันเพราะเธอมีประสบการณ์ทำงานแบบนี้มาก่อนและใช่ซัดจังเธอจะต้องไปทะเล และคราวนี้ก็ได้เวลาซ้อมมือกันอย่างสนุกสนานกับการเปิดด่านฟาร์มที่เหมือนกับที่พวกคุณทำมาตลอด นั่นคือทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้าและเปิดด่านให้ได้สามดาวเพื่อฟาร์มได้ทันทีตามคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าหมาทะเลมีพลาสติกตัวนั้นและขอโทษนะลาบุแต่ผมจำเป็นจริงๆถ้าไม่อยากโดนแล้วรีบมาเป็นตัวละครให้ผมเล่นได้แล้วซัดจังกับแก๊งหมวกกันน็อกได้มาถึงชายหาดมันเป็นชายหาดนอกกฎหมายพื้นที่สีเทาที่กินพื้นที่เขตปกครองสามโรงเรียนหรือก็คือสามเหลี่ยมทองคำระวังเสพม้าเกินขนาด และไม่ว่าจะทำอะไรก็ไม่จำเป็นต้องกลัวตำรวจวอลคิรี่เพราะตำรวจมาช้าเสมอเป็นตำรวจนี่เหนื่อยจริงๆสวัสดีเฉินผมหมายถึงซัดจังแต่งตัว casual หนักหน้าขนาดนี้อาจจะปวดหลังได้รบกวนหาที่วางเจ้าสิ่งจำเป็นต่อเนื้อเรื่องนั่นก่อนซึ่งซัดจังก็ทำงานอย่างตั้งใจงานแบกหามต่างๆซัดจังทำได้หมดและทำได้เร็วถ้ามีซัดจังสักสิบคนถนนพระรามสองอาจเสร็จเร็วกว่านี้แต่ซัดจังนั้นไม่เคยเห็นทะเลจริงๆนี่จึงเป็นครั้งแรกที่เธอได้เห็นชายหาดแสนสวยงามแบบนี้ซึ่งแน่นอนว่าพี่ที่ดีอย่างซัดจังก็ต้องคิดถึงน้องๆทุกคนที่ตอนนี้ชะตากรรมไม่รู้ว่าต้องใช้ชีวิตกันลำบากแบบซัดจังไหมจะได้กินอะไรอร่อยๆหรือเปล่าต้องหลบๆซ่อนๆจากการตามล่าหรือไม่ อย่างที่เห็นชะตากรรมของพวกเธอต้องมาอยู่กับผมคุณครูที่จะไม่พลาดทุกงานที่มีเหล่านักเรียนใส่ชุดว่ายน้ำเพราะความจำเป็นต่อเนื้อเรื่องโดยเฉพาะกลิ่นของทะเลที่จำเป็นต้องสูดให้สดชื่นถึงแม้ในชีวิตจริงตอนนี้จะกำลังสูดทะเลหมอกรับ พี เอ็ม สองจุดห้า กันจนเลือดออกปากตลอดเวลาก็ตามแต่นี่เป็นการมาทะเลครั้งแรกในชีวิตของพวกเธอเช่นเดียวกับซัดจังดังนั้นโว้วสวัสดีฮิงุจิมาโดกะวันนี้มารับงานนอกเหรอครับไม่เป็นไรวันนี้เราจะมีความสุขกันคุณดูขนาดความสุขนั่นสิครับและการได้เจ้าหญิงยอดนักรีดน้ำประจำมังงะมาครอบครองก็เป็นสิ่งจำเป็นต่อเนื้อเรื่องเพราะเธอคือเจ้าหญิงคนสำคัญแต่ผมรู้ว่ามันยังแปลกๆผมไม่ชินกับสีหน้าของอาซึโกะเลยเหมือนขาดอะไรไปบางอย่าง นั่นแหละครับ ครบถ้วน ครูที่แสนดีอย่างผมก็เป็นคนพาเหล่านักเรียนอาเรียสที่น่ารักและควรได้รับความสุขอย่างพวกเธอมาเที่ยวทะเล เพราะการที่จะพาเหล่าอาเรียสมาเที่ยวอย่างเปิดเผยได้ ก็ต้องเป็นพื้นที่สีเทาเท่านั้น นั่นก็คือที่นี่ที่ที่ดินแดนแบ่งออกเป็นสามแผ่นดิน หรือก็คือ นี่คือการมาเที่ยวทะเลแบบนอกกฎหมาย ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลอาจเป็นเพราะแค่ผมอยากหนีเที่ยว และคาดว่าหลังจากนี้จะถูกสาวแว่นชุดขาวเหยียบเป็นรางวัลให้สมกับที่ทำตัวนอกกฎหมาย แต่กลับกันฮิโอริกลับคิดว่าพวกเธอไม่คู่ควรที่จะได้รับความสุขแบบนี้ พอก่อนไม่ต้องคิดแล้ว เอาของกินไปอีก เสพบรรยากาศ เล่นให้เต็มที่ ลองใช้ชีวิตแบบไม่ลำบากดูบ้าง ถือว่าผมขอร้อง ซึ่งแน่นอนว่าถึงจะพูดแบบนั้นไป แต่มิซากิก็ไม่ได้ชอบบรรยากาศโหวกเวกแบบนี้เลย แต่เธอก็รู้ทุก detail ของงานราวกับเป็นผู้จัดเอง และในขณะนั้น พวกเธอก็ได้เห็น สุดยอดพาร์ทไทเมอร์ปริศนาวานิวานิที่กำลังทำหน้าที่เสิร์ฟอาหารอยู่ แน่นอนว่าพวกเธอไม่ได้เจอกันนานมาก ยิ่งกว่าคุณพ่อของหลายคนที่ออกไปซื้อนม แต่พวกเธอจะมารบกวนสมาธิและความตั้งใจจะค้นหาตัวเองของซัดจังไม่ได้อาซึโกะจึงใช้กล้องที่ซื้ออะไหล่มาจากตลาดมืด แอบถ่ายซาโอริ อ่า วัยรุ่นนี่ดีจริงๆทว่ากระเป๋าตังค์ของผมนั้นหล่นหาย แย่แล้วบัตรผู้ใหญ่ของผมก็อยู่ในนั้นด้วย ผมจึงออกตามหากระเป๋าตังค์ไม่ต้องกังวลไป ถึงกระเป๋าตังค์ผมจะหาย แต่มือถือผมยังอยู่ และเนื่องด้วยว่า Blue Archive เป็นเกมมือถือ แต่ผมเลือกที่จะเล่นในคอม เพราะมือถือของผมนั้น รับใช้ผมมาตั้งแต่ก่อนสงครามคิวทอสครั้งที่หนึ่ง และตอนนี้มันมีอายุราชการที่นานเกินเกษียณไปไกลแล้วทำให้ตอนนี้เหมือนกับผมใช้แรงงานคนชราให้มาเก็บฝ้าย เพราะแค่มันยังเปิดได้ ก็ดูจะเป็นปาฏิหาริย์แล้ว แต่จะปาฏิหาริย์กว่า ถ้ามีใครจะมารับใช้ผมต่อจากคุณตาคนนี้ อ้าว และนี่คืออะไร นี่คือ Poco เอ็กซ์ เจ็ด Pro อย่างที่คุณเห็นมันเป็นสมาร์ทโฟน บอกลาโทรศัพท์ปุ่มกดของคุณได้ และคน smart อย่างเราจะต้องฉลาดในการใช้ชีวิต ผมไม่จำเป็นต้องแบกมือถือหนัก หนึ่งร้อย กิโลอีกต่อไป เพราะมันเบาเหมือนกับสมองของลิง ไม่มีอีกแล้วที่เครื่องจะร้อนยิ่งกว่าหัวของผมในขณะเล่นเกมหมา จอใหญ่ให้คุณดูไลฟ์ ทู ดี ได้เต็มตา ตอบสนองและชาร์จไวยิ่งกว่าตอนที่แม่คุณเรียก และสิ่งที่ผมต้องพูดถึงคือกล้อง ที่ผมกำลังใช้ถ่ายให้พวกคุณดูอยู่ตอนนี้ ห้าสิบ ล้านพิกเซล ถ่าย โฟร์ เค หกสิบ เอฟ พี เอส ได้ และไม่ต้องห่วงตุ๊กตาตัวนี้ยังอยู่ดี ไม่มีรูอยู่ข้างใต้ Poco นำพามนุษย์ถ้ำวินเทจอย่างผมมาสู่โลกภายนอก ตอนนี้เรากลับไปหากระเป๋าตังค์กันต่อ และแล้วก็มีพลเมืองดีในพื้นที่สีเทาที่เก็บกระเป๋าตังค์ได้ส่งคืนมาให้กับผม เธอคือเฉิน ผมขออภัยแต่วอลเลย์บอลชายหาดที่คุณพกติดตัวมามันใหญ่เบิ้มมากๆ ขอบคุณคุณแม่ของคุณที่ให้กำเนิดคุณมา ทั้งๆที่ตอนเด็กขาดสารอาหาร แต่ก็ยังสามารถเติบโตมาได้ขนาดนี้ ขอบคุณจริงๆที่เกิดมา แต่แล้วเธอก็จับแขนของผมแน่นและลากไปที่หลังโขดหิน ซัดจังเดี๋ยวครูยังไม่พร้อม แต่ถ้ามันจำเป็นต่อเนื้อเรื่องก็คงเลี่ยงไม่ได้ เหมือนว่าซัดจังจะรู้แล้วว่าพวกน้องๆของเธอได้มาเที่ยวทะเล แต่เธอจะยังออกไปหาน้องๆไม่ได้ เพราะเธอยังไม่พร้อมที่จะออกไปยืนต่อหน้าน้องๆด้วยสภาพแบบนี้ แม้ว่าตัวเธอจะอยากเข้าไปหาน้องๆใจจะขาดก็ตาม โถซัดจัง เป็นนางฟ้าเหรอ เธออยากให้น้องๆได้ใช้เวลากับเทศกาลให้มีความสุขที่สุด และแนะนำว่าช่วงค่ำจะมีปิงปองโชว์ ผมหมายถึงโชว์จากดีเจด้วย เลยอยากให้ผม คุณครูปลอมที่ไว้ใจได้ดูแลน้องๆของเธอด้วย ผมนั้นซาบซึ้งตกตะลึงและหลั่งน้ำตา คุณต้องไม่เชื่อสิ่งที่ผมได้พบเจอ มีหรือจะปฏิเสธ เพราะเรื่องเด็กคืองานของผมอยู่แล้ว ผมจะไม่ปกป้องรอยยิ้มนี้ได้ยังไง แต่หากทุกอย่างดำเนินไปได้อย่างง่ายดายก็คงไม่ใช่ Blue Archive แน่นอนว่าทุกอย่างต้องมีความบรรลัยสอดแทรกเสมอ แต่ไม่ต้องสอดแทรกแฟ้มฟ้าให้เยอะจะเป็นเรื่องดีมากอโลนาพวกยังกี้สาวนิสัยไม่ดี แต่พวกเธอต้องการที่จะแก้แค้นให้กับลูกพี่ใหญ่ของเธอ ซึ่งเป้าหมายก็คือแก๊งหมวกกันน็อก หลังจากซัดจังกลับไปทำงาน ผมก็กลับมาหาพวกอาซึโกะที่ตอนนี้แอบมองซัดจังทำงานอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆถึงแม้ว่าหินจะเล็กนิดเดียว แต่ก็นั่งอัดกันสี่คนจนตัวติดกัน แค่ลองนึกภาพตามก็รู้แล้วว่าบรรยากาศมันต้องดีมากแน่ๆ ทางด้านซัดจังก็ได้พบกับดีเจบ๊อบคนดังแห่งตลาดมืดที่เป็นเป้าหมายการอารักขาของเธอ ซึ่งใช้งานเธอราวกับเป็นทาสในเรือนเบี้ย และพูดจากวนยียวนน่ารับประทานรองเท้าเป็นอาหารเช้า แต่ดูนั่น แม่สาวที่ดูจะปลื้มซัดจังมากๆ ถึงกับแอบถ่าย แต่ใครเล่าจะห้ามตัวเองไม่ให้หวั่นไหวกับความหล่อเหลาของซาโอริได้กัน จะว่าไปผมขอ fan art ของเธอเพิ่มได้หรือไม่เหล่านักวาด คุณดีเจบ๊อบนั้นมีปากที่ค่อนข้างเหมือนกับหมา จึงไม่แปลกใจว่าทำไมถึงเป็นสุนัขทั้งตัวทำตัวหยิ่งผยองเหมือนกับว่าไม่เคยมีเพื่อนคบมาก่อน พวกอาซึโกะที่แอบมองอยู่ไกลๆ แต่ได้ยินเสียงได้อย่างไรก็เป็นเรื่องที่คุณไม่อยากรู้หรอก แค่รู้ไว้ว่าชุดว่ายน้ำของมิสกินั้นจำเป็นต่อเนื้อเรื่องมากๆ พวกเธอเห็นว่าดีเจปากสุนัขนั้นนิสัยแย่เกินไป จนกังวลว่าซัดจังจะเกิดภาวะเพลียเรื้อรังโรคกระเพาะอักเสบจากความเครียด หรือความดันสูงจนสลบไป ว่าแต่ทำไมผมถึงคุ้นชินกับอาการพวกนี้ แต่ไม่ไหวได้เวลาเข้าไปช่วยแบบลับๆ ไปครับ ไปเตะหมากัน หลังจากดีเจใจหมาใช้งานซัดจังอย่างไม่ลดละ ก็เดินออกมาคนเดียวในป่า ซึ่งผมเล่นเกม stealth มามากพอที่จะรู้ว่ามันไม่ใช่ความคิดที่ดี ดีเจหน้าหมาโดนพวกอาซึโกะจับเอาไว้ แต่ด้วยความที่ตัวเขาเป็นคนดังในโลกมืด ดังนั้นตัวเขาอันตราย ความกร่างของเขายังคงเต็มเปี่ยม หมาตลาดล่างทรงแบบนี้ ควรถูกส่งไปจุดที่อดอยากที่สุดของประเทศจีน แต่ไม่เป็นไรสาวๆจากอาเลียจะทำหน้าที่เป็นผู้พิพากษาตัดสินชะตาให้ และเนื่องจากพี่หมาตัวเตี้ย การจะขึ้นศาลเป็นเรื่องยาก จึงจำเป็นต้องใช้ศาลเตี้ย พวกยังกี้สาวก็โผล่ออกมาจากไม้ป่าเดียวกัน ซึ่งเป้าหมายของพวกเธอคือการลักพาตัวดีเจบ๊อบเพื่อทำให้เทศกาลของแก๊งหมวกกันน็อกพังพินาศ แต่ถ้าทำลายเทศกาลเท่ากับซัดจังจะได้รับผลกระทบ ดังนั้นศึกชิงหมาของเหล่าผู้ชิงหมาเกิดจึงเริ่มต้นขึ้น ไม่ต้องเป็นกังวลไปพวกคุณ เพราะบาเลตถาวรมีอยู่จริง ผมรู้ว่ามันคือเดนเนล เอ็น ที ดับเบิลยู ยี่สิบ ที่ผมจะเรียกมันว่าบาเลตถาวร เพราะทำไมจะไม่ หลังจากนั้นเจ้าหมาก็สงสัยว่าทำไมถึงปกป้องเขาจากพวกแก๊งยังกี้ลักพาตัว ไม่ใช่ว่าจะมาทำร้ายกันเหรอ ไม่ใช่ เพราะพวกอาซึโกะแค่อยากปรับทัศนคติดีเจบ๊อบให้ปฏิบัติต่อผู้อื่นดีๆ มีความรับผิดชอบต่อสังคม และไปทำอะไรที่จะทำให้ชีวิตคุณมีค่ามากกว่าหมา FiveM ดีเจหมารับทราบรู้เรื่องง่ายจนผิดปกติ จนผมอยากจะให้คนเราเลิกทำนิสัยแบบนี้กันในชีวิตจริงง่ายเหมือนกับน้องหมากันบ้าง พวกยังกี้สาวที่ทำภารกิจล้มเหลวได้ติดต่อไปยังที่ปรึกษาที่พวกเธอจ้างมา เธอคือศาสตราจารย์ยิ้มหวาน ที่จะมาล่อเหล่าโลลิคอนให้น้ำลายฟูมปาก และเธอจะเตรียมแผนการใหม่ให้ ตัดกลับมาตอนนี้ผมอยู่กับซัดจัง ซัดจังแสดงความเนิร์ดการ scratch แผ่นดีเจให้ดูอย่างสนุกสนานจนลืมตัว จนได้เวลาไปกินมื้อเที่ยง การทานอาหารกับผู้หญิงสองต่อสองแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆ เราที่เป็นครูก็ควรให้รางวัลนักเรียนคนเก่งแบบนี้ด้วยการเลี้ยงข้าว เพราะครูอดได้แต่นักเรียนต้องอิ่ม ส่วนเราค่อยไปหาขยะกินได้ แต่แล้วซาโอริก็บีบผมอย่างแน่นแล้วลากไปหลบอีกครั้ง จนตอนนี้ผมเริ่มอยากจะบีบซาโอริกลับคืนบ้างแล้ว ผมและซัดจังได้แอบมองพวกน้องๆเดินหาอะไรกิน และนั่นนำพวกเธอไปที่ร้านอาหาร แต่เพราะเป็นอาเลียส มีหรือจะได้ใช้ชีวิตปกติสบายๆ เพราะร้านอาหารที่ไปดันเป็นร้านอาหารที่โกงราคาสิบเท่า เพื่อไม่ให้เราจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์อย่างพวกเธอถูกทำร้ายไปมากกว่านี้ ซัดจังกับผมจึงเข้าไปทำการเจรจากับร้านด้วยสันติวิธี และซัดจังก็จ่ายค่าอาหารให้น้องๆแบบลับหลัง จนน้องๆได้กินข้าวกันอย่างอร่อยอร่อย น่ารักจริงๆ ดูแลกันเหมือนเป็นเทพธิดาคุ้มครอง ตอนนี้เหมือนมีการขอให้ซัดจังไปลงแข่งแม่นปืน ซึ่งดีเจบ๊อบก็ไม่ว่าอะไร ผมเลยแยกไปอยู่กับพวกอาสึโกะที่เสียดายที่ผมไม่ได้กินข้าวกับพวกเธอด้วย ไม่ต้องห่วงไปนักเรียนอันเป็นที่รัก ตอนนี้ครูกำลังอิ่มเอมใจ ซัดจังได้ลงแข่งฉีดน้ำแบบทีม แต่การแข่งนั้นเหมือนมีการเตรียมไว้ว่าให้ฝ่ายไหนต้องแพ้หรือชนะ ซึ่งไม่รู้จะทำไปทำไม ผมและเหล่านักเรียนต้องการจะมองดู แต่คนเยอะเกินไป ผมจึงให้ฮิโยริขี่คอ โดยตอนนี้ผมก็มองไม่เห็นอีกคน เพราะตอนนี้ผมถูกล้อมไปด้วยเหล่าความจำเป็นต่อเนื้อเรื่อง จนมองอะไรไม่เห็นนอกจากแม่ของคุณ และนั่นพวกเธอก็ได้เห็นว่าซัดจังลงการแข่งขันที่มีการเตรียมไว้ และโดนเล่นงานอย่างไม่ยุติธรรม ไหนว่าจะใช้ปืนฉีดน้ำแต่ดันใช้ปืนฉีดดินดำ พวกเธอจึงแอบช่วยแบบลับๆด้วยการส่งมอบบาเลตถาวร อุตส่าห์ไปต่อคิวกันมาก็ต้องใช้คุ้มสิ ส่วนซัดจังถึงจะงงๆ แต่ก็ชนะไป และแล้วเวลาก็ล่วงเลยไปจนพระอาทิตย์เริ่มที่จะลับขอบฟ้า การเตรียมการโชว์ของดีเจบ๊อบก็กำลังเริ่มต้น ผมแอบมาหาซาโอริเพื่อถามไถ่ว่าฉีดน้ำสนุกไหม แต่บรรยากาศก็เริ่มมาคุขึ้นเรื่อยๆ มีการเอาคนคุ้มกันจากนอกเวทีมาคุ้มกันดีเจบ๊อบมากขึ้น ซึ่งทุกอย่างเป็นไปตามแผนของศาสตราจารย์ยิ้มหวานผู้เบียวเป็นกุนซือที่จะให้เหล่ายังกี้ได้แก้แค้นให้กับลูกพี่ใหญ่ โดยการโจมตีงานเทศกาล แต่พวกเธอก็โดนซัดจังเกียร์โซลิดเข้าไป และหลังจากนั้นซัดจังก็กลับไปทำงาน ทิ้งผมไว้กับเหล่าเด็กสาวที่หมดสติ แต่นั่นยังไม่จำเป็นต่อเนื้อเรื่อง พานักเรียนไปดูโชว์สิจำเป็นกว่า พวกยังกี้ที่โดนซัดจังโซโล่คนเดียวยกแก๊ง ติดต่อไปหาศาสตราจารย์ยิ้มหวานว่าแผนการล้มเหลว แต่ไม่ต้องห่วง ตอนนี้พวกยังกี้ไม่ต้องทำอะไรแล้ว จะส่งคนไปแก้แค้นให้ ซัดจังที่จัดการสิ่งต่างๆอยู่บนเวที ได้เห็นภาพผู้คนที่มาตั้งตารออยู่ตรงหน้าเวที ก็รู้สึกตื่นเต้น และแปลกใหม่อย่างมาก แต่แล้วก็มีการโจมตีแบบณจุดๆนี้มันคงเป็นธรรมเนียมปกติของคิโวทอที่คนจะถูกโจมตีตลอดเวลา พวกยังกี้ต้องการแก้แค้นให้กับลูกพี่ใหญ่ด้วยตัวเอง แต่ก็โดนตบขมับอย่างง่ายดาย เอ อาร์ อะไรก็ลูกพี่ใหญ่ลูกพี่ใหญ่ ถามจริงจะใหญ่แค่ไหนเชียว โอเค ใหญ่จริง ลูกพี่ใหญ่ได้ปรากฏตัว เธอคืออาเคมิหนึ่งในเจ็ดอาชญากร ที่ต้องใช้วาลคิรี่ทั้งกองทัพจึงจะจับตัวได้ เธอได้แหกคุกออกมาด้วยการช่วยเหลือของศาสตราจารย์ยิ้มหวาน และเธอมาเพื่อล้างแค้นแก๊งหมวกกันน็อกที่ขายเธอให้กับตำรวจ คุณครับแก๊งหมวกกันน็อกเป็นสายตำรวจ แต่แล้วพวกยังกี้ก็ออกมาหาลูกพี่ของพวกเธอ พวกเธอรักกันมากๆ น่ารักจริงๆ อบอุ่นหัวใจสุดๆ ไม่น่าหลงผิดมาเป็นเด็กแบบนี้ แต่กล้ามโตของเธอนั้นช่างอเนกประสงค์ กระสุนไม่สามารถทำอะไรได้ นี่จึงเป็นข้อพิสูจน์ที่ว่าหากพวกคุณออกกำลังกาย ไม่ว่าอะไรก็เป็นไปได้ แม้แต่การกลายเป็นคนสูง สอง เมตร ตัวตนของเธอคือหนังเหล่าชายกล้ามโตยุค แปดสิบ ทุกเรื่องรวมกัน ซึ่งถ้าพวกคุณเกิดไม่ทันผมก็เสียใจด้วย แต่ตอนนี้พวกคุณเป็นรุ่นน้องผมแล้วซึ่งจะเป็นหนังกล้ามโตไม่ได้เลย หากไม่มีกองเชียร์ ต้องขอบคุณแก๊งหมวกกันน็อกที่คอยยืนเชียร์อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ ถึงจะไม่ค่อยเป็นประโยชน์เท่าไหร่ก็ตาม ตอนนี้แม้ว่าซัดจังจะได้เปรียบ แต่อาเคมิก็สามารถเข้าสู่ซูเปอร์ไซย่าสองได้ ทำให้การต่อสู้ไม่ได้มีวี่แววว่าจะจบง่ายๆ และเหล่าแยงกี้ที่ถึงจะโดนห้ามไม่ให้เข้ามายุ่งกับการต่อสู้ของอาเคมิ แต่พวกเธอก็ยินดีจะเจ็บตัวเพื่อลูกพี่ของพวกเธอช่างน่าซาบซึ้งจริงๆ อย่ารักกันแบบนี้สิผมลำบากใจ แต่จะให้ดูอยู่อย่างเดียวก็ไม่ไหว อาเลียสจะไม่ทนอีกต่อไป เมื่อนางฟ้าแห่งอาเลียสกำลังลำบาก น้องๆ จะไม่ยืนเฉยอีกต่อไป และได้เข้ามาช่วยซาโอริ รวมกันเป็น squad โคตรทีมระห่ำตัวตึงที่เคยเกือบก่อสงครามระหว่างโรงเรียน ทีนี้ได้เวลามาโชว์ให้เด็กมันดูหน่อยมาฟตี้ และผมไม่นึกว่าจะต้องมาตายเคียงบ่าเคียงไหล่กับแก๊งหมวกกันน็อก ถ้าเป็นเคียงบ่าเคียงไหล่กับเพื่อนล่ะ ทีนี้จ่ายค่าจ้างให้ซัดจังได้แล้วเด็กเวรขณะนี้การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือด ไม่มีใครยอมใคร แต่พวกเรามีสิ่งที่พวกแยงกี้ไม่มี มิตรภาพเหรอ ไม่ใช่ครับ เพื่อนไม่ใช่เรื่องถนัดของเรา แต่เรามีสิ่งที่ทดแทนเพื่อนได้ บาเลตถาวร ศาสตราจารย์ยิ้มหวานติดต่อมาให้อาเคมิถอยออกมา และยิ้มอ่อนให้ครู แต่ผมไม่ได้ชอบเด็ก โดยเฉพาะเด็กตัวขนาดนี้ และหากพวกคุณคนไหนชอบเด็กตัวเท่านี้ ผมคิดว่าพวกคุณมีคุณสมบัติพร้อมที่จะพบจิตแพทย์ ส่วนตอนนี้ศาสตราจารย์ยิ้มหวานรบกวนมารายงานตัวที่ห้องปกครอง ก่อนที่ผมจะส่งชาวโครเมียมสูงสองเมตรไปหา อาเคมิจะจดจำทุกคนไว้ และถ้าเจอกันเมื่อไหร่ได้โดนดีแน่ทีนี้เหล่าอาชญากรที่ออกตามล่าครูทุกวัน ก็จะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคน ส่วนเราก็มีหน้าที่ชิวให้สาวๆไล่ล่า ซึ่งตอนนี้ผมจะให้อาเลียสได้ reunion กันอย่างมีความสุขสักที อ่า ช่างเป็น moment ที่อบอุ่นจริงๆ แต่ถ้าว่าดีเจหมาหงอยของเรานี้ไปแล้ว เพราะกลัวการถูกโจมตีเป็นครั้งที่ สามสิบแปด ทำให้โปรเจกต์งานดนตรีริมทะเลทั้งหมดล่ม แล้วก็ได้แต่ทิ้งให้พวกเธอนอนตัวเหนียวอยู่บนชายหาดเศร้าๆทั้งอย่างนี้ แต่นั่นก็ฟังดูจะไม่ใช่เรื่องเลวร้ายสักเท่าไหร่ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเที่ยว ผมขอเสนอชื่อซัดจังเป็นดีเจ เพราะเธอนั้นเก่ง สวย หล่อ และใช่ เธอเป็นนักเรียนของผม และทุกคนเห็นชอบ และแล้วในที่สุดเวลานั้นก็มาถึง เวลาแห่งความเป็นจริง ซัดจังได้เดินขึ้นไปบนแท่น และกลายเป็นดาวของงานในฐานะดีเจ ที่ทำให้ปาร์ตี้ริมหาดดำเนินต่อไปได้ แต่ผมต้องขอข้ามเพลงไปก่อน เพราะอาเคมิอาจจะจ้องเล่นช่องของเราอยู่ แต่น้องคนนั้นดูจะชอบซาโอริจริงๆ เรานักวาด ผมต้องการ fan art ของน้องคนนั้นเดี๋ยวนี้ และแล้ววันเวลาก็ได้ผ่านไป เช้าวันรุ่งขึ้นได้มาถึง ได้เวลาจากลาซาโอริกับน้องๆ ต้องแยกจากกันอีกครั้ง แต่นี่จะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่พวกเธอจะได้เจอกัน พวกเธอจะมาพบกันใหม่ และผมต้องการให้มันเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้ ช่างอบอุ่นหัวใจจริงๆ แต่แล้วซาโอริก็ได้บอกความจริงว่าพวกแก๊งหมวกกันน็อกเก็บของหนีและเบี้ยวค่าจ้างไปแล้ว ช่างเป็นเรื่องน่าเศร้า แต่ทำไมผมรู้อยู่แล้ว ตอนนี้ซาโอริไร้บ้านไร้เงิน เชิญไปอยู่กับหกแปดได้เลย แต่ยังก่อนผมจะช่วยซัดจังทวงตังค์เพราะมันจำเป็นต่อเนื้อเรื่อง การได้เห็นนักเรียนอาเลียสในวันนั้นมาสู่วันนี้ เป็นประสบการณ์อันล้ำค่าที่ผมคิดว่าทุกคนคงรู้สึกดีไม่แพ้กัน และถึงแม้อีเวนต์ชายหาดจะจบลง แต่ผมยังไม่จบกับพวกคุณ ผมหวังว่าทุกคนจะมีความสุขและจดจำเรื่องราวต่างๆ ตลอดการเดินทางในชีวิตไปเหมือนกับผมและเดิร์ฟและตอนนี้หากพวกคุณยังอยู่ ผมขอขอบคุณ ทีนี้ก็สามารถกดติดตามและ membership แมวน้ำแล้วเดินลงไปหาเดิร์ฟที่ใต้ท้องเรือได้เลย